สร้างสรรค์ผลงานครับวันนี้ถึงสองทีมงาน จะเป็นทีมงานทีมผีซอยใหญ่ครับมาวันนี้ ฟุตบอล พรุ่งนี้ตามไปดูครับวัดบางแวกเวลาบ่ายโมง ทำตัวให้ว่างครับอยู่กันชั้นมืดเลยนะ วันนี้มีมังกรหนึ่งตัวครับเทพานำทุ่ง ทีมงาน ลูกหลวงพ่อโอภาสี ลูกหลวงพ่อแพรโบดปนกวงอิม ศิษย์หลวงพ่อเกสรโอ้โหนึกก่อนเยอะไปหมด นี่ครับแม่ โอ้โห เข้าพรรษาปีนี้ครับบ้าน บางน้ำชน ขอบพระคุณครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด นี่ครับพระครูสุนทรธรรมาภิรักษ์และ เลขาเจ้าคณะแขวงบุคโลพระครู ภัทรวรานุสิทธิ์แม่ ทางด้านพี่น้องมากมายครับ เราชมทางด้านสิงโตคืนนี้อย่าลืมครับ แต่ด้านทัพลายมีสิ่งยิ่งใหญ่สุดอลังการเต็มเวที นี่ครับ ตอนนี้แม่กระแสมาอีกแล้วดังลั่น ปรบมือครับตลาดผ่านแล้ว ดูลีลาครับทางด้านเคาะกอง และทางด้านการเชิดจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ นี่ครับ นะ ก็ทางด้านรูปแบบการแสดงนี่มากมาย จะเป็นทางด้านการแสดงค่ายกล นะครับการแสดงแต่ละครั้งกับทีมงานลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณในห้างทวีชัยจริยะเยี่ยมอุดม นะครับทางด้านเยซูมิตรจริยะเยี่ยมอุดมและเยซูศักดิ์ตั้งสถาพรนิดมาใจเย็นๆลมมันเย็น เลียข้างเลียขาครับเฮ้ย นี่มา ขอบคุณครับผลงาน ทางด้านพิชัยพิชปินเลยครับกับแฟนๆวันนี้เราไม่ได้แข่งขันกันนะครับทั้งสองทีมงาน นะครับเราชม เพื่อความสุขหันษาครับโดยในห้างทวีชัย จัดการยิ่งใหญ่อลังการครับกับบรรดาสิงโต วันนี้5กันนะ โดด2นะครับทางด้านเสาดอกเหมยอีก2มังกรอีก1กระตัวอีก1พินแขนอีก1นะ นี่ครับดูสรีระมันจะขึ้นยังไงต้องตามไปดู จังไง อ๋อ มาแล้ว นี่ครับโอ้ยมันลื่นระวังมันระวัง มันลื่นครับ ทางด้านผ้าดูด้วยครับ นะ นี่ครับจับไว้ด้วย ไม่เป็นไรครับ อย่างนั้นแหละนะเอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับ ใจเย็นๆครับแม่ตอนนี้ โดนการแสดง เย็นๆครับตอนนี้แม่ ลมพัดมาครับ นี่ครับแม่ขึ้นมาก็เริ่มเลื้อยครับ รอแบบนี้ครับเหาะเลื้อย รูปแบบของลูกหลวงพ่อแพรครับแม่ ใจเย็นๆครับลมมันมานะ นี่ครับโต้ลมแบบนี้ใจเย็นๆนิดนึงไม่ต้องรีบ ตอนหลังนี่ก็รับราชการทหาร นะ โดนไฟแดงก็แม่ ต้องกลับมาอีกหนึ่งรอบตบมือนะครับขับมาแล้ว นี่ครับ ศิลปินนักแสดงนะครับเวลาไปเป็นทหารก็ต้องรับใช้ชาติ ช่วงนี้กลับมาต้องมาเริ่มต้นใหม่ครับ นี่ครับ มีการลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับถือว่าไม่ธรรมดาเอาทีนะพึ่งนะ ค่อยๆไล่ไปครับแม่ เอาวัดจุด นะตบมือกันเป็นกำลังใจครับแม่ นะ ดีใจครับทหารใหม่ไปกองแต่สายเลือดยังมีสิงโตอยู่ในใจ นะทุกครั้งที่เจอ กับการแสดงตามงานแห่ ผมจะเห็นเขาถือชุดนะทางด้านทหารโอ้ยผมว่าแล้ว ตบมือให้ครับมาหลายสตังค์โอ้โห นี่นะครับ ในประเทศไทยมีน้อยมาก เพราะว่ามันแพง นี่ครับ ความสร้างสรรค์ แม่ เราได้ชมครับสีสันแบบนี้ จากการพัฒนา ทีมงานลูกหลวงพ่อแพรครับโอ้โห นี่ครับเราไม่ค่อยได้เจอกันครับนะ บางคณะเขาเก็บองค์ภูมิหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นี่ครับแต่บางทีตรวจสอบไม่ค่อยได้เจอกัน จะเห็นทางด้านนครสวรรค์มี ทางน้องชายนั่นไอ้ต้นลาลา นี่ครับและทีมงานลูกหลวงพ่อแพร ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ สร้างสรรค์ผลงานครับกับทีมงาน ทางด้านสิงโต ลูกหลวงพ่อแพะครับ แม่ ใจเย็นๆถึงนาขาด หลงพันตาครับบวกสองต้องระวังด้วย ตัดช้า ขอเสียงตบมือครับ มาแล้ว แป้นสุดท้ายแล้วยกยาวๆแบบนี้ นี่ครับ ทางด้านความสวยงามครับแหม ขอบพระคุณครับตบมือเป็นกำลังใจครับแหมสวยๆนะ ใครถ่ายภาพเดี๋ยวไปแชร์กันนะ <laughs> อิจฉาคนได้ถ่ายขอบคุณชายทัศนะด้วยหน้าทีมงานบทบน นะเดี๋ยวไปแชร์กันนี่ครับ ภาพสวยๆงามๆครับแห่งวันเข้าพรรษาหรือพี่เล็กถ่ายเยอะๆหน่อย อะไรก็ชอบ <laughs> ทีมงานลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับแล้วก็ช่วยๆกันครับบรรดาพี่น้องนะเข้าไปเป็นเพื่อนกันนะ ให้กำลังใจกับทางด้านทีมงานนักแสดง นี่ครับขอบคุณอย่างยิ่งนะครับกับทางด้านทีมงานพี่ชัยพี่เจ้าพี่เหล็กนี่ครับยืนตรงนี้ได้ถ้ากันแรกๆเลย นะครับขอบพระคุณครับใจเย็นๆโอ้โหท่านนี้ลมมันแรงเพราะเวลาเขาโดดโต๊ะเนี่ยสวนไปอ้าว หาหลังเลย อ้าวอ้าวอ้าวนี่สลับสี โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ไปทำการแสดงแต่ละงานนี่หลายสตางค์เลยครับ เวลาขึ้นเวที ตบมือครับโอ้โห เนี่ย บางทีเขาขึ้นไปเล่นบนเวทีนะครับเขาจะดับไฟหมดเลย ไฮไลท์อยู่ที่สิงโต นี่ครับมันสลับสี แบบนี้ครับ ความคิดสร้างสรรค์ นะ มี น้อยมากในประเทศไทยเพราะ มันแพงครับ <laughs> บอกตรงๆนี่โอ้ยการทำแล้วเวลาเชิดต้องไฟไม่ดับด้วย นะครับบางทีเราขยับสองทีไฟดับนะมันจะแหมเสียมุดเสียลมวันนี้ครับโอ้โห ทีมงานลูกหลวงพ่อแพรจัดเต็มแบบนี้ดูครับสวยงาม น่าขอบพระคุณอย่างยิ่ง นะ ทางด้านช่างไฟลงไปไหนแล้ว ดูสวยงาม นี่ครับ ไฮไลท์ครับ ขอบคุณในห้างทวีชัยจริยบุญดมครับทางด้านเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนิตและ ทางด้านเฮียสุมิตรครับ นี่ขอบคุณแฟนๆครับวันนี้ได้ดูสิ่งดีๆครับ ทางด้านวัดบางน้ำชน แม่นี่ครับ พยายามหาทางด้านดอกไม้ครับ นี่ครับตอนนี้ท่านไปไหนครับคืนนี้ชมทางด้าน ยิ่งยงยอดบัวงามเพชรสห รัฐมดแดงจริยา นี่ครับเจเน็ตเขียว นี่ครับมาทางด้านสิงโตครับตอนนี้ลงมาแล้วแต่เย็นๆครับดูธงด้วย ธงผืนนี้หลายหมื่นอยู่ นี่ครับ ทางด้านต่างประเทศก็จะถือว่าเป็นธงประจำคณะที่มีราคาแพง แม่ นี่ครับ ขอบคุณทางด้านพิชัยมินจุพิษนะครับสร้างสรรค์ผลงานตลอด กับลูกหลวงพ่อแพรครับ สนับสนุนโดยนายห้างทวีชัยจริยะยบุญดมมาแล้วโอ้ยสะบัด นี่ครับผมกลับมาแล้วครับฐานใหม่ไปก่อนปรบมืออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้นี่ครับน้องๆนะเพราะว่าการฝึกปืนทางด้านเสาดอกเหมยเนี่ย นะเขาบอกหลายๆสิบคู่ฝ่ายจะโดนใจสักคู่หนึ่งนะ วันนี้เราได้ดูครับถึงสองคณะ นะครับเราไม่ได้แข่งขันกัน แต่อยู่ในสังกัดของในห้างทวีชัยจริยะเยี่ยมดวงครับ พยายามสร้างสรรค์ผลงานให้กับพี่น้องคนทั้งประเทศ นี่ครับกับท็อปไลน์ไดมอนด์ นี่ครับขอบคุณทางด้านเฮียสมศักดิ์นะครับนำทางด้านอาหาร นะบริการทางด้านขบวนแห่ นะครับมากมายครับกราบขอบพระคุณ เสียงดังฟังชัดแบบนี้ครับเวทีคอนเสิร์ตโดยทางด้านเฮียสุมิตร ทีมงานมากมายครับวันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามและเพชรสหรัฐและทางด้านทีมงานมดแดงจริยา นะ ฝากฝังผลงานด้วยทางด้านการแสดง วันนี้ครับทางด้านพญาราชสีห์แปดทางด้านดอกเอ๋ย ต้องตามไปดูครับ นี่ครับแม่ไปจับตัว นี่นะครับแม่ อีกดอกไม้มาแล้วนี่ครับ ภาพสวยๆนี่ครับแม่ทางด้านสิงโต ชอบครับความสวยงาม กับลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับ ลีลาความสวยงามครับบนเสาดอกเหมยครับตอนนี้แม่ วันนี้เราต้องดูครับทางด้านยิ่งยงยอดบัวงามเจเน็ตเขียวทางด้านเพชรสหรัฐและมดแดงจิรพร ขอบคุณทุกกำลังใจครับแต่ ให้ไวสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับแม่ ได้ดอกเหมยมาแล้วทำยังไงครับ นี่ครับแหม มีจับแล้วยังไงครับหมอครับชกแล้วอีกแล้ว แทงเข้าคอแม่เจ้าได้ไปแล้ว ตบมือสักครั้งครับแพ้ผ่านไปแล้ว ดูครับการที่ วันนี้เราดูแค่2คณะครับช่วงจากต่อตัวถึง5คณะยังมีทางด้านคอนเสิร์ตครับท่านไปไหนก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านทีมงานท็อปไลน์มิวสิก นะครับโดยนายห้างทวีชัยใหญ่เยี่ยมอุดมและทางด้านเฮียสุมิตรนะครับเฮียสมศักดิ์ตั้งธนาพรนิครับจัดยิ่งใหญ่ครับ งานแทนเทียนวัดบางน้ำชนครับแม่วันนี้ หลวงพ่อแพรครับดูครับสีสัน แม่เราวางด้วยโต๊ะมันลื่นนะครับ ตามมาเลยครับตามมา ตามมาดู ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆขอบคุณครับตบมือให้ลูกหลวงพ่อแพร นี่ครับคัดสรรสิ่งดีๆครับโดย ทางด้านทีมงานพี่ชัยที่จุบพิเหล็ก นี่ครับโอ้โหวันนี้หลายสตังค์ กราบขอบพระคุณครับตบมือ